เราเราจะมีคนไข้ palliative เพิ่มขึ้นจาก long term care ของเรา เราจะมีการบันทึกข้อมูลอะไรบ้างนะ ตัวชี้วัดที่เราเก็บควรจะเป็นอะไร และอีกอันคือเรื่องของ comfort round นะคะ ทีนี้เอ่อแน่นอน การเก็บข้อมูลเนี่ยถ้าเยอะเราก็เหนื่อยนะหมอก็พยายาม อันนี้เป็นอันที่หมอลองดีไซน์ดูนะ แต่ว่าในอนาคต หลังจากใช้ไปเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของเราเนาะ หมอก็คิดว่าแบบฟอร์มอันเนี้ยมันอาจจะมีตั้งแต่ว่าเออประวัติการเจ็บป่วย แต่คุณอาจจะมีอยู่ในแฟ้มคนไข้ long term care ของคุณอยู่แล้วนะอ่าโรคประจำตัวของเขามีอะไรบ้างจำได้ใช่ไหมที่หมอเคยบอกอะ ถ้ามี comorbid เยอะๆอะนะมันก็จะบอกว่าอัตราตายเขาก็จะเยอะขึ้นนะหัดคำนวณไอ้ comorbidity index ต่างๆ เหล่านี้มันก็จะช่วยเราในแง่ของการบอก prognosis คนไข้นะอ่ะประวัติส่วนตัวมีอะไรมีลูกกี่คนทำอาชีพอะไรอุปนิสัยอะไรเงี้ยเราก็ใส่ตรงนี้ได้นะ ทีนี้ในส่วนของการประเมิน สิ่งที่เราต้องการคือ symptom การประเมิน symptom หรืออาการอย่างทั่วๆ ปวดหอบเหนื่อยนะนอนไม่หลับวิตกกังวลซึมเศร้าคลื่นไส้อาเจียนอะไรตัวเนี้ยเป็นอาการที่จะเจอบ่อยนะเพราะฉะนั้นเราควรจะตรวจกรอง ตรวจกรองคือถ้าเขาไม่บอกเราเราก็ตรวจกรองตามไอ้สิบ symptom ที่ใน อี เอส เอส ที่เราเรียนมาแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะ และถ้าเผื่อว่าค่าคะแนนการตรวจกรองเนี่ยเกินสี่แต้มขึ้นไป นะสี่ในสิบ คุณจะต้องมีวิธีการจัดการอาการ มันแสดงว่ามันมีอาการ moderate หรือ severe นะ moderate อ่ะคือ mild ก็คือหนึ่งถึงสามเป็น mild ถูกไหมฮะสี่ถึงเจ็ดก็ moderate เกินจากนั้นก็เป็น severe นั้น symptom ที่ค่าคะแนนเกินสี่ควรจะต้องมีวิธีการจัดการอาการว่าเราจะจัดการยังไงนะเราก็อาจจะใส่ไปตรงนี้ symptom ที่มันสำคัญนะอ่ะการประเมินจิตสังคม จิตวิญญาณนะการรับรู้สภาวะโรคของผู้ป่วย คนไข้รู้ไหมว่าตัวเองเป็นโรคอะไร โรคอันนี้ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงอะไร การรับรู้สภาวะโรคของครอบครัว ส่วนใหญ่ครอบครัวรู้ แต่คนไข้ไม่รู้นะ แต่หมอคิดว่าคนไข้เขาควรจะรู้ เพราะอย่างที่เราคุยกันแล้ว การทำแผนดูแลล่วงหน้าเจ้าตัวต้องเป็นคนทำนะ อ่าการการประเมินผู้ดูแล ผู้ดูแลคือใคร นะมีประสบการณ์ยังไงดูแลได้ดีไหม แล้วถ้าดูแล้วเขามี burden มาก คุณอาจจะต้องประเมิน Zarit Burden Scale จำได้นะ ถ้าเผื่อว่าค่าคะแนนมันเยอะ คุณก็ต้องมีระบบที่จะเข้าไป support เขา และตรงนี้นะสำคัญมากแผนการดูแลล่วงหน้า มี เอ ซี พี ไหมเนาะ เอ ซี พี ของคนไข้คืออะไร ถ้าเป็นไปได้นะ คุณใช้อันนี้เป็นตัวช่วยทำ เอ ซี พี แล้วคุณอาจจะติดเอาไว้นะสแกนติดเอาไว้หรือถ่ายเอกสารติดเอาไว้อีกชุดหนึ่งให้คนไข้เก็บเอาไว้เนาะค่ะ แผนการดูแล นะวันนี้ที่เราดูแผนการดูแลมีอะไรบ้างใครจะเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้ผลลัพธ์ที่เราต้องการคืออะไรนะแต่ละครั้งที่เราดูคนไข้ก็จะมีแผนอันนี้ออกมา คิดว่า record แค่นี้พอไหวไหม พอไหวไหมเอออย่าลืมตัวนี้มี P P P S อีกอันหนึ่งนะ พอไหวไหมฮะ ไม่เยอะเนาะ พอได้อยู่เนาะ ไม่ไม่ให้ความเห็นกับหมอเลยหรือว่าพอไหวหรือเปล่า ลองอย่างนี้ดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราดูถ้าเออมันยังไม่พอมันเยอะเกินไปแล้วก็ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดมีสองแบบอันหนึ่งคือ output output ก็เป็น รายจำนวนนับอะไรของที่เราทำแต่ outcome นี่คือผลกระทบที่เกิดกับคนไข้โดยตรง outcome เป็นสำคัญกว่า output นะ output มีอะไรบ้างอ่ะฉันดูคนไข้ palliative กี่คนนะร้อยละของผู้ป่วยที่ได้รับการประเมินอาการ ร้อยละของผู้ป่วยที่ได้รับการประเมิน caregiver burden ร้อยละของผู้ป่วยที่ได้รับการประชุมครอบครัวและสื่อสารการทำแผนดูแลล่วงหน้าอันนี้อาจจะเป็นเอ่อเอาตัวชี้วัดด้าน output outcome คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนไข้มีความสำคัญมากกว่า output นะ ร้อยละของผู้ป่วยที่อาการปวดได้รับการจัดการอาการ ปวดลดลงมากกว่าร้อยละห้าสิบในสามวันอ่ะอันนี้อาจจะยากเกินไปสำหรับคุณแต่อันเนี้ยมักจะเป็น outcome ของ palliative ของศูนย์ palliative ที่เขาดูแลคนไข้ ร้อยละของผู้ป่วยที่มีแผนดูแลล่วงหน้าอันนี้คือทำนะเราอาจจะทำบอกโอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำแผนดูแลล่วงหน้าคุยแต่มีแผนออกมาไหม นะอันเนี้ยก็เป็น outcome คือมีแผนดูแลล่วงหน้าออกมาความพึงพอใจของการรับบริการจากเรานะอ่าคนไข้ในโครงการของเราไปห้องฉุกเฉิน ไปโรงพยาบาล เปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วลดลงไหมนะ การได้รับการดูแลตามแผนดูแลล่วงหน้าเช่นในแผนดูแลล่วงหน้าฉันปฏิเสธฉันไม่ต้องการถูกพยุงชีพกี่เปอร์เซ็นต์ถูกเอาไปใส่ท่อเข้าโรงพยาบาล ฉันต้องการเสียชีวิตที่บ้าน กี่เปอร์เซ็นต์ได้เสียชีวิตที่บ้านตามความต้องการเหล่านี้คือ outcome นะ อ่ะหมอให้ดูเฉยๆนะถ้าเราเก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อเราอยากจะทำงานคุณภาพ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่เรา concern เพื่อที่จะบอกว่าเอ่อสิ่งที่เราไอ้ process ที่เราทำอ่ะมันใช้ได้ไหมนะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยการทำงานแบบเครือข่าย และการที่จะสื่อสารตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญนะ palliative เอ่อ long term care เราจะต้องไปทำงานร่วมกันกับ palliative หลังจากวันนี้ที่คุณเรียนรู้เรื่องของ palliative care มาสองวันละคุณคงพอมองเห็นนะว่าคุณก็จำเป็นต้องอาศัยทีม palliative เข้ามาร่วมกันดูคนไข้นะ อ่ะเราจะติดต่อสื่อสารกันยังไง ถ้าเราจะขอคำปรึกษาอะไรตรงนี้เราจะทำยังไงบ้าง เราไม่แน่ใจว่าคนไข้คนนี้ควรกลับเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรไหม เราจะปรึกษาใครหรือส่งคนไข้ไปเลยนะ อย่างน้อยปรึกษาอาจจะทำให้เราไม่ต้องส่งคนไข้เข้าโรงพยาบาล และถ้าเป็นไปได้การประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ วางแผนดูแลร่วมกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดการเชื่อมโยง นะและผลลัพธ์ของการดูแลคนไข้จะได้ผลลัพธ์ดีที่สุด และที่สำคัญจะเกิดการพัฒนาองค์ความรู้และทักษะอย่างต่อเนื่องนะเราก็ต้องยอมรับว่าพวกเราอะทำงาน service อยู่ตลอด เรามักจะมีเวลาที่จะไปเพิ่มเติมเสริมทักษะองค์ความรู้อะไรได้ค่อนข้างไม่บ่อยนะ แต่การที่มีตรงนี้ก็จะเป็นการพัฒนาทักษะทางอ้อมของเราอ่ะ Comfort Round คืออะไรนะที่หมอสร้างเครือข่ายตรงนี้นะ เรากำลังจะทำงานเครือข่าย หมอจะจัดให้มี Comfort Round นะอาจจะเดือนละครั้ง หรือถ้าคนบอกโอ้ยทีเกินไปไม่ไหวอาจารย์เหนื่อยเป็นสองเดือนครั้งก็ได้นะ Comfort Round เราจะทำอะไร เพิ่มการเรียนรู้ใหม่ๆต่อเนื่องด้านการดูแลประคับประคอง ส่งเสริมความสัมพันธ์เกิดการสื่อสารระหว่างทีมทำงานนะะเพิ่มความมั่นใจในการให้การดูแลประคับประคอง โดยเฉพาะการดูแลวาระสุดท้ายของชีวิตนะแล้วมันเสริมพลัง คนทำงาน นะเออฉันเจอปัญหาอย่างนี้คนอื่นแก้ปัญหาอย่างไรอ่ะทุกคนก็มีปัญหาคล้ายๆกันนู่นนี่นั่นมันทำให้เกิดมีพลังในการทำงานนะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรต่างๆเกิดการ คิดสะท้อนและช่วยในการพัฒนาคุณภาพนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันทรัพยากรร่วมกันใครมีอะไรดีๆมาแชร์ให้นะเครื่องมืออะไรที่ใช้ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เอามาแชร์กันนะ การทำ Comfort Round นะเราแนะนำว่าควรจะมีทีม Palliative เข้ามาร่วมอภิปราย ทีนี้อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น นะทีม Palliative ที่จะเข้ามาร่วมอภิปรายจะเป็นทีมการุณรักษ์วางวางโครงให้ก่อนนะ ในอนาคตหลังจากที่เราทำงานร่วมกันอย่างดีแล้วต่อไปแต่ละที่อาจจะแยกกันไปทำเป็นส่วนๆของตัวเองก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็เราอาจจะต้องมีการทบทวนปัญหาของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเช่น เมื่อวานนี้ฉันมีคุณยายแผนดูแลล่วงหน้าแกไม่ต้องการทำอะไรปรากฏว่าญาติส่งไปโรงพยาบาลแล้วเขาที่รู้คือแกถูกใส่ท่อแล้วต่อมาหมอก็ส่งกลับมาถอดท่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะต้องมาเรียนรู้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไข้เราถึงเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นถ้าครั้งต่อไปเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะเหล่านี้ก็จะทำให้ เราได้พัฒนาเอเอบริการของเราอย่างดีนะเกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะทบทวนปัญหา นะคนไข้ตายจากอะไรเป็นไปตามที่เราคาดไหม นะเราทำตรงนี้เราคิดยังไงบ้างนะคนบางคนอาจจะมีว่าฉันไม่สามารถดูแลคนไข้ได้อย่างที่ต้องการเลยนะหรือว่าเออฉันมี conflict กับ family มันเพราะอะไรแล้วจะทำยังไงอะไรต่างๆนะมีวิธีการทำอย่างอื่นไหมทำแล้วผลลัพธ์จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรืออะไรยังไงหรือที่อื่นใครก็ทำแบบแตกต่างจากสิ่งที่ฉันทำหรือเหตุการณ์เหล่านี้ไหม นะ อ่ะเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าการที่เราทำงานในรูปเครือข่าย มันก็จะทำให้คุณภาพการดูแลของผู้ป่วยของเราดีขึ้นนะอ่ะมีเรื่องของ เอ ซี พี เยอะขึ้นอัตราตายที่บ้านเพิ่มขึ้นอัตราการกลับเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินหรือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลน้อยลงและความมั่นใจของเราในการที่จะทำงานด้านนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็เกิดการสื่อสารร่วมมือทำงานในรูปของเครือข่ายนะคะ โอเคอันนี้คือภาพฝันหมอนะ หมอไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไหม แต่หมอว่าน่าจะเป็นไปได้สมัยที่หมอพัฒนาเครือข่าย Palliative Care ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะในอีสานหมอก็เริ่มด้วยพัฒนาโรงพยาบาลจังหวัดก่อน แล้วก็ไปพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนหมอก็มีภาพฝันอย่างนี้ไม่ใช่ทำอย่างนี้มันจะได้ผลไหม มันจะเป็นยังไงคนจะยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้หรือเปล่าแล้วก็หลังจากที่เวลาผ่านพ้นไปเราก็พบว่า เครือข่ายมันเกิดขึ้นได้ นะแต่เขาต้องได้รับการเติมองค์ความรู้ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรตรงนี้หมอก็อยากให้มีเครือข่ายของอันนี้ Long Term Care Palliative Care นะคะ อีกอันหนึ่ง คุณจะพบว่าเอกสารที่เราแจกคุณวันนี้คุณจะไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะเห็นไอ้เล็กๆนี่ไหมหน้าแรกเป็นตัวคัดกรอง palliative นะ คุณไปดูหน้าถัดไป นะมันก็จะเป็นการ ประเมิน พี พี เอส นะ Edmonton อี เอส Symptom สิบอันที่สำคัญการประเมินความปวดอันที่คุณจะมีโอกาสได้เอาไปใช้มากที่สุดนะการประเมินความปวดจากพฤติกรรมในผู้สูงอายุสมองเสื่อมเราอาจจะไม่เคยนึกมาก่อนว่าเราจะประเมินความปวดในผู้ป่วยสมองเสื่อมที่เขาบอกเราว่าปวดมากน้อยแค่ไหนอะไรไม่ได้นะคุณก็ดูจากอันนี้นะเอาไปใช้ได้หรือคนไข้ที่มี delirium นะเนี่ย แคมนะใช้ประเมินว่าเขามี delirium ภาวะสับสนอะไรหรือเปล่านะ Symptom Management ง่ายๆ การใช้ยามอร์ฟีนยาแก้ปวดหอบเหนื่อยอะไรต่างๆ conversion ของมอร์ฟีนไปเป็นเฟนตานิลแผ่นแปะนะอ่ะมีเรื่องของการจัดการอาการหอบเหนื่อยโดสยาคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์ palliative ใช้แต่การเรียนรู้ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะช่วยดูคนไข้ได้นะ อ่ะ และจำได้นะ serious illness conversation การสื่อสารที่เมื่อกี้ อาจารย์อนัญญพรสอนให้ฟังนะขั้นตอนของการสื่อสารมีอยู่ตรงนี้ถ้าเราจำไม่ได้เราก็มาทบทวนอ่านดูนะ การดูแลในช่วงใกล้เสียชีวิตนะอ่ายาที่ใช้ควรจะเป็นยังไงอะไรแล้วหน้าสุดท้ายคุณดูนะ จะเป็นเรื่องของการใช้ disposable syringe pump นะ ไอ้ที่เป็นกระเป๋ากระเป๋าที่เราส่งคนไข้กลับบ้านแล้วไปติดยาต่อเนื่องสามวันน่ะวิธีผสมยาใช้เครื่องอะไรยังไงจะมีอยู่ในหน้าสุดท้ายพี่หมอคิดว่าไอ้แผ่นอันเนี้ย นะมันก็จะเป็นเครื่องมือที่คุณไปดูแลผู้ป่วย palliative ได้ดีนะ หมอให้สมุดเล่มนี้ไปมันจะเป็นโดสยาเรื่องของการจัดการอาการนะอ่ะส่วนใหญ่อาจจะเป็นหมอที่ใช้ตรงนี้เยอะแต่เราเป็นพยาบาลเราก็อาจจะมาเปิดดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะ และคุณจะเห็นอ่าเราแจกคุณนะคู่มือการใช้ให้ยาใต้ผิวหนังในผู้ป่วยระยะท้ายนะคือเล่มนี้ และมีเล่มบางๆอีกเล่มนึง อันนี้สามารถซีล็อกแจกครอบครัวที่ใช้ syringe อยู่ที่บ้านก็จะได้รู้ว่าเออใส่ถ่านยังไงถ้าเครื่องมันร้องทำยังไงดูแลยังไงอะไรตรงนี้เขาก็สามารถที่จะไปดูตรงนี้ได้นะ อ่ะ เรื่องของการวางแผนดูแลล่วงหน้าหมอไม่มีโอกาสเวลามีไม่พออยากให้คุณลองไปอ่านเล่มนี้ การวางแผนดูแลล่วงหน้ามันเป็นสมุดที่เตรียมการเตรียมตัวเตรียมใจให้คนไข้กับครอบครัวก่อนที่เราจะไปสื่อสารแผนดูแลล่วงหน้าให้เขามีแนวคิดอะไรตรงนี้ไว้ก่อนลองไปอ่านดูเนาะ แต่อันเนี้ยอันนี้ก็เป็นแผนดูแลล่วงหน้าของสชนะคุณสามารถซีล็อกหน้าสุดท้ายเนี่ยอันนี้นะคะ ซีล็อกแล้วคุณก็ใช้ในศูนย์ของคุณ นะแล้วคุณก็ซีล็อกแนบอยู่ในแฟ้มของคนไข้หรือซีล็อกแล้วก็ให้คนไข้หรือญาติเก็บเอาไว้ได้นะ และ หมอมีโบรชัวร์อีกหลายอันเนาะซึ่งคิดว่าเอาไปใช้ประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายได้ อีกอันนึงอยากให้คุณเข้าไปในเว็บไซต์ของการุณรัก ดอท โอ อาร์ จี นะที่นั่นจะมีโบรชัวร์คู่มือเครื่องมืออะไรต่างๆที่คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้ได้หรือเอกสารที่หมอแจกคุณอันนี้ทั้งหมดอ่ะคุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ได้นะคะแล้วก็ในเว็บไซต์เราก็จะมีประกาศเช่นเวลาเรามีฝึกอบรมหรือทำอะไรคุณอาจจะติดตามตรงนั้นได้นะคะ โอเคนะคะเหนื่อยไหม อบรมสองวัน <laughs> ได้อะไรกลับไปไหม หนาวนะได้แน่ๆคือความหนาว <laughs> ทีนี้อย่างนี้นะคะ หมออยากให้คุณเอาองค์ความรู้ที่คุณได้ในสองวันเนี้ย เอาไปใช้ใน Long Term Care Program ของคุณรวมทั้งคนไข้ Palliative ที่จะได้รับการส่งต่อเข้ามาด้วยนะ